ขอรลกได้ขอปัญหาปากคอกนี่นซึ่งมีอยู่กับทุกคนวันโลกหน้ามีไหมื่องโลกหน้ากับผู้ไปสู่โลกหน้าโลกหลังอะไรมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของใครเป็นเรื่องของทุกคน เขาถามนั้นเราก็เลยตอบเขาถามเขาเมื่อวานนี่มีไหมแล้วเมื่อเช้านี่มีไหมปัจจุบันนบบัดน,นี้มีไหมแล้วตอนบ่ายตอนเย็นแล้วคืนวันนี้ก็มีไหมาถามไปเขาก็ยอมรับว่ามี แล้ววันพรุ่งนี้จะมีไหมวันมะรืนเดือนนี้เดือนหน้าปีนี้ปีหน้าต่อไปจะมีไหมมันเคยมีมาแล้วเยมันจําได้มันก็พอเดาไปได้ถึงยังเรื่องยังไม่มาก็ตามก็เอาสิ่งที่จําได้แล้วไปเทียบเทียงกันถ้าเป็นสิ่งที่เคยมีเคยเป็นมาแล้วแล้วข้างหน้าจะต้องเป็นไปตามนี้ดังที่เคยเป็นมาเช่นเมื่อวานนี้มีมาแล้ววันนี้ก็มี มันก็เคยผ่านมาอย่างนี้เป็นลําดับเราจําได้เราไม่ลืมแล้วตอนบ่ายตอนค่ําตอนกลางคืนตอนวันวันพุธนน,น,นนศ้าา์เราก็เคยเคยเทียบมาแล้วตั้งแต่เรื่องที่มันเป็นมาอย่างนั้นผ่านมาซึ่งไม่มีอะไรผิดกันพอยอมรับกันว่ามีนี่ก็คือความหลงเรื่องของตัวเองแค่เรื่องเดียวเท่านั้นมันจึงเป็นเรื่องใหญ่โต โลกหน้ามีไหมคนตายแล้วจะได้เกิดไหมน่ะมันเป็นคู่กันก็ผคู้เกิดผููตายอยู่นี้ก็คือใครเนี่ยก็คือเรานั่นเองที่เกิดที่ตายอยู่ตลอดมามาโลกนี้ไปโลกหน้าก็คือเรานี่ยโลกหลังคือโลกผ่านมาแล้วก็คือเราจะเป็นใครถ้าไม่ใช่สัตว์โลกผู้เป็นนักท่องเที่ยวนี้เที่ยวนี้ไม่มีใครเป็น ผู้แบกหามปัญหาเหล่านี้เนี่ยโทษแห่งความหลงความจําไม่ได้มันมาแสดงอยู่กับตัวของเราแต่เรายังจะจับสาเหตุของมันไม่ได้แบาเป็นมาเพราะเหตุไรสิ่งที่เคยผ่านมาแล้วมันก็จําไม่ได้ในเรื่องของตัวเลนหมุนตัวเองถ้าชาาิจะไปทางไหนความหลงตัวเองจึงเป็นเรื่องรุ่งยากถึูไม่น,อน้อยหลงสิ่งอื่นยังค่อยยังชั่วไอห,หลงตัวเองนี่มันเป็นปัญหา ผลมันก็นจะท้อนกลับมาหาตัวเองไม่ไปที่อื่นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้คลี่คลายเรื่องของตัวเองการจะไปคลี่คลายเรื่องขอตัวเองด้วยวิธีอื่นใดไม่สําเร็จนอกจากเรื่องจะทํำคุณนามความดีเข้ามาเริ่มดับเป็นเครื่องสนับสนุนด้นเข้ามาสู่จิตตภาวนาเพื่อจะคลี่คลายดูเรื่ององตัวเองเรื่องตัวเองคือเรื่องคืออะไรก็คือเรื่องของใจ ใจเป็นผู้แสดงก่อเหตุก่อผลอยู่ตลอดเวลาทั้งความสุขความทุกข์ความยุ่งเหยิงวุ่นวายส่วนมากเป็นอย่างนี้ไม่ไม,ไม่ไม่เป็นความดีถ้าไม่ใช้ความบังคับบัญชาในทางที่ดีมันจะมีแต่ความทุกข์ร้อนที่เกิดขึ้นมาจากความพุ่งส่านวุ่นวายทิ่แายแสบไปในแนงแน่ต่างๆโดยหาเหตุหาสาระไม่ได้ แต่ผลที่จะพึงได้รับนั้นมันเป็นสาระสําคัญอันหนึ่งที่จะให้เราเกิดความกตุกต์กระเทือนได้จึงเป็นเรื่องยากเรื่องหนักความหลงตัวเองพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้ดูตัวเรื่องคือดูดูตัวใจที่แรกยังไม่เข้าใจก็ต้องบอกวิธีเอาอย่างนี้ซะก่อนะท่านสอนให้ภาวนา นำทำบทใดก็ตามมาเป็นเครื่องบริกรรมเพื่อให้จิตตัวหา,หาหลักยึดไม่ได้วุ่นวายหาแต่หลักแต่เกณฑ์แต่หาหลักเกณฑ์ไม่ได้กลายเป็นเรื่องความเหล้วไหลไปหมดทั้งวันทั้งคืนดูเดินดน,นั่งนอนตลอดพบตลอดทาดนี่ต่ความเลวไหลทั้งๆท,ที่สาอแสวงหาคิดมาวุ่นขุนมัวไปหมดมันไม่มีสาระที่จะยึดท่านจึงสอนให้ยึดสาระทำ เช่นให้สอนสอนให้ภาวนาพุทธโธหรืออัติเจสาโรมาอะไรก็แล้วแต่นี่คือสาระเพื่อจะให้จิตที่ส่งไปที่ต่างๆวุ่นไปหมดทั้งวันทั้งคืนนั้นได้เกาะกับอารมณ์นั้นและรวมกระแสะของตัวรวมความสนใจเข้ามาอยู่ในจุดเดียวความรู้ก็จะรวมตัวเข้ามาสู่จุดนั้น จุดนั้นจริงเป็นที่รวมแห่งความรู้คือจิตกระแสแห่งความรู้ทั้งหมดจะรวมตัวเข้ามาสู่อารมณ์แห่งธรรมที่บริกรรมหรือภาวนาอยู่ได้อยู่ด้วยความสนใจด้วยความมีสตินั้นแล้วก็ปรากฏขึ้นมาเป็นความสงบพอปรากฏจิตเป็นปรากฏเป็นความสงบขึ้นมาเราก็พอทราบได้ว่าความสงบนี้เป็นหลักอันหนึ่งหรือเป็นที่ยึดของจิตอันหนึ่ง ความที่จิตปรากฏเป็นทีศของตนหรือเป็นหลักเป็นเจนขึ้นมาได้เพราะอะไรเนี่ยก็เพราะบทธรรมเป็นเครื่องเกาะของจิตในเมื่อเราเห็นคุณของสารธรรมที่ปรากฏขึ้นเป็นความสงบเช่นนี้เราในขณะเดียวกันเราก็เห็นโทษใงความพุ่งสร้างวุ่นวายของจิตที่หาหลักที่มาได้แล้วก่อความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่ตัวในขณะเดียวกัน นี่เป็นขั้นหนึ่งขั้นสอนให้รู้เรื่องของจิตในขั้นนี้ก่อนและพยายามทําจิตให้มีความสงบแน่วแน่ลงไปโดยลําดับด้วยบทธรรมดังที่กล่าวมานี้จเจริญแน้วจเจริญเล่าจนมีความชำนิชำนาญกระทั่งจิตได้รับความสงบได้ตามความต้องการเป็นความชานาญ ในการภาวนาเพื่อความสงบจิตพอจิตรวมเป็นตนเป็นตัวเข้ามาปรากฏเป็นความบูเด่นขึ้นมาแล้วนั่นแหละในขณะเดียวกันก็เป็นอันว่ารวมที่เลสเข้ามาสู่จุดเดียวเพื่อเห็นได้ชัดที่เลสที่เป็นไปตามกระแสของจิต พุ้งสร้างไปนญ,ญญาต่างๆจนกระทั่งคํานึงคํานวณไม่ได้นั้นเราไม่สามารถที่จะยึดจะจับตัวของมันได้ว่าอะไรเป็นกิเลสอะไรไม่เป็นกิเลสแต่เมื่อจิตที่พาให้เป็นกิเลสเพราะอันหนึ่งเป็นเครื่องบังคับจิตนั้นได้แก่กิเลสมันสงบตัวเข้ามาเมื่อจิตสงบตัวเข้ามากิเลสก็สงบตัวเข้ามาเมื่อจิตเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นจุดเป็นหมายพอเข้าใจชัดเรื่องของกิเลสก็เข้ามาในสุดก็เข้ามาสู่วงแคบคือในจุดเดียวกันท่านจึงสอนให้พิจารณานทางด้านปัญญาที่นี่คลี่คลายดูมัดอันนี้หรือก้อนอันนี้มันไปว่ามันไปสนใจกับอะไร ในขณะที่ไม่สงบมันไปยุ่งกับเรื่องอะไรบ้างนะ่ะทีนี่ในขณะที่สงบเป็นอย่างนี้ไม่ก่อควรตัวเองขณะที่ไม่สงบไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างมีรูปเสียงกินนรดเป็นต้นมันก็ต้องไปตรงนั้นจิตมันหนักในอารมณ์อะไรนี่เราพอทราบได้เมื่อจิตก็มีความสงบหเห็นจิตแสดงตัวออกไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์อันใด ก็เป็นอันว่าทราบกันทีนี่ร่องรอยของจิตก็พอมองเห็นได้เพราะจิตเคยสงบปลอยความตัวออกไปก็ทราบท่านสึงสอนให้พิจารณาคลี่คลายทั้งสิ่งที่จิตไปเกี่ยวข้องนั้นคืออะไรให้เห็นอย่างชัดเจนรูปรูปอะไรไปเกี่ยวข้องกับรูปนั้นเพราเหตุไหไ่ดูรูปขยายรูป แยกส่วนแบ่งส่วนรูปนั้นให้เห็นชัดเจนตามความจริงของมันเมื่อเราได้แยกแยะส่วนรูปจะเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ให้เห็นตามความปรจริงของมันแล้วในขณะเดียวกันก็จะได้เห็นความเหลวไหลของจิตที่ไปยึดมัน่นถือมั่นสัมพันธ์ต่างๆโดยหาสาเหตุอะไรไม่ได้หัฟมุ่งความจริงไม่ได้เพราะพิจารณาอันนั้นแล้วไม่มีอะไรมีแต่เป็นความสําคัญของจิตไปหมาอัตตา ในขณะเดียวกันก็ทําให้เห็นโทษแห่งความไปสําคัญมันหมายความยิดมั่นถือมั่นของจิตในในขณะนั้นด้วยเมื่อพิจารณาหลายครั้งหลายหนเข้าไปมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นทั้งรูปหรือเสียงสิ่นรดเครื่องสัมผัสทั้งอาการของจิตที่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นให้เห็นชัดเจนขึ้นเดยลลาดับเช่นเดียวกัน จนกระทั่งรู้แจ้งเห็นชัดด้วยปัญญาที่พี่คลายอยู่โดยสม่ำเสมอทั้งภายนอกรู้แจ้งเห็นชัดทั้งอาการของจิตที่ไปเกี่ยวข้องนั้นเพราะเห็นนั้นเห็นนั้นเห็นนั้นน่นแต่คนไม่ทราบว่ามันเกี่ยวข้องเพราะเหตุอะไรน,นี้ก็ทราบชัดไปเกี่ยวข้องเพราะเห็นนั้นนั้นก็คือเพราะหลงอันนั้นเพราะความสําคัญผิดอย่างนั้นอย่างนั้นทีนี้เมื่อพิจารณาตามความจรงิงเห็นตาม,ามจรงิงในสิ่งภายนอกแล้วเราก็ทราบชัดว่าจิตมันไปสําคัญ เป็นอย่างนั้นนั้นมันจึงเกิดอุปทานความมั่นถือมัน่นความรักความชังขึ้นมาเป็นกิเลสเพิ่มึ้นไปอีกก็ทราบทั้งความเละหลาของจิตจิต,จตเมื่อทราบว่าตนเละหลาแล้วมันก็ถอนตัวเข้ามาเพราะจะผืนปิดไปยึดมั่นถือมั่นก็ปัญญาก็แทงทะลุไปหมดแล้วไปยึดมั่นถือมัน่นหาอะไรก็ได้พิจารณาแล้วทราบชัดแล้วว่าคือสิ่งนั้นเป็นนั้นอันนั้นเป็นนั้นนี่นี่วิธีคลี่คลาย กองปัญหาใหญ่ที่รวมแล้วเป็นผลแหกองทุกภายในใจท่านสอในให้ขี้คาอย่างนี้เมื่อขี้คาอย่างนั้นอยู่โดยสม่ำเสมอไม่ลดไม่ละจนเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนแล้วไม่ต้องบอกให้ปล่อยจิตรู้แล้วจิตปล่อยเองจิตที่ยึดคือจิตไม่รู้เมื่อรู้เต็มเต็หมหัวใจแล้วต้องปล่อยเต็มเต็มตัวทีเดียว ต่อยังไม่มีอะไรเสียดายเข้ามาความกังวลทั้งหลายที่จิตเคยวุ่นวายนั้นมันก็หายไปเองเพราะปัญญาสอดสอ่องมองทะลุให้เห็นแจ้งเห็นชัดไปหมดแล้วความไม่สะาจะไปงมอะไรอีกนะปัญหาของหัวใจมันก็แคบเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆภายนอกมันก็หมดไปหมดไปนี่มันก็เข้าทำนองที่เคยเทศทนั่นเอง แล้วก็มาคลี่คลายดูขณะจิตที่แยกออกไปในเรื่องอะไรบ้างในขณะเดียวกันมันแยกออกไปจากที่ไหนพอสติปัญญาทันมันแยกออกขณะนั้นมันก็ดับในขณะนั้นไม่ถึงกับต้องเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขึ้นมาเพราะสติทันปัญญาทันคอยตีคอยต้อนคอยปราบปรามคนยู่เสมอแล้วขยับเข้าไปตามน่องรอยมันเข้าไป ไอ้ลูกเจ้าล้านเลนของกิเลตมันออกมาจากไหนอตตตืต่างแ่สัตท์ต่างๆมันยังมีพ่อมีแม่แล้วกกเรเนี่พ่อมแม,แขอแม่ของมันคืออะไรมันมาจากไหนปรุงแล้วปรุงเล่าคิดแล้วคิดเล่าสําคัญมันหมาอยู่ไม่หยุดไม่ถอยปรุงก็ปรุงขึ้นที่จิตไม่ปรุงขึ้นที่อื่นตามเข้าไปโดยลําดับลำานับนี่คือค้นดูเรื่องของจิต นกระทั่งทราบว่าจิตนี้ได้ขาดกับสิ่งใดแล้วและยังอันใดที่มีความสัมผัสมีความสนใจที่อยากรู้อยากเห็นอยู่เวลานี้จิตก,ก็ตามเชื้อนี้เข้าไปพีิเล็ก,ก็แคบขึ้นเพราะ ตัดสะพานหมดที่จะไปสืบต,ต่อกับรู้กับเสียงกับกลิ่นกับรดเครื่องสัมผัสทั่วโลกพดินแดนหายสงสัยไปหมดเท่าเหมือนกับโลกไม่มีเหลือแต่ความรู้ที่ปรุงอยู่ยิบยบยิบยบอยู่ภายในจิตนี่ตัวขนองก็อยู่ที่นี่ตัวปรุงตัวแต่งตัวดิ้นโดน,นกระวนกระวายก็มีอยู่ที่นี่แต่ก่อนดิ้นไปไหนก็ไม่ทราบทราบแต่ว่าผลที่ปรากฏขึ้นมานั้น ไม่เป็นที่พึงพอใจทุกระยะไปเรียกว่ามีแต่ความทุกข์ซึ่งโลกไม่ต้องการทั้งนั้นเราเองก็แบกกองทุกข์แต่หาทางออกไม่ได้เพราะไม่ทราบเงื่อนแก่เงื่อนไขกันให้พอทราบแล้วเรื่องเหล่านี้มันก็ไม่มีมันก็ยิ่งเห็นชัดที่จิตแสดงเป็นตัวละครเป็นตัวเรื่องตัวราวอยู่ภายในตัวเองที่หาที่ยึดที่เกาะอะไรไม่ได้แต่ก็แสดงอยู่ภายในตัวเพราะเหตุอะไรจริงไม่ยึดไม่เกาะเพราะเข้าใจแล้วจะไปยึดไปเกาะ เรื่องมันก็มีแต่ยุดยยักยุ่ยาอยู่ยยยยภาษษยในจิตมียิ่งเห็นได้ชัดะํำหนดเข้าไปพิจารณาเข้าไปคุยเขี่ยขุดค้นด้วยสติด้วยปัญญารอบตัวอยู่ทุกขณะนะไม่ว่าทุกเอียบทแลท้วถึงกลายเป็นทุกขณะที่จิตกระเพื่อมตัวออกมารู้ทั้งขณะที่กระเพื่อมรู้ทั้งขณะที่ดับไป เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นจากขณะที่ปรุงที่แต่งตั้งกันหมายเลยไม่มีเพราะตามทันพอกระเพื่อมก็รู้รู้แล้วดับเรื่องราวไม่เกิดเกิดขึ้นมาขณะนั้นดับดับดับไม่แต่กินแต่ก้านออกไปไหนเพราะตัดสะพานอยู่แล้วเนื้อภายนอกด้วยปัญญาต่อไปก็เมื่อสติปัญญาได้พ้นคว้าอยู่ อย่างไม่ลดละท้อถอยด้วยความสนใจอยากรู้อยากเห็นสิ่งที่เป็นไทยสิ่งที่ก่อให้ก่อกําเนิดเกิดเป็นสัตว์เป็นบุคคลท่องเทียนในวัฏสงสารคือตัวใดแน่อะไรเป็นสาเหตุแน่อยู่ที่ไหนเวลานี้มีเรียกว่าคุ้ยเขีย่ยขุดคน้นลงไปด้วยปัญญาก็ไม่พ้นที่จะรู้จะเห็นตัวเหตุอันสําคัญที่ก่อกองทุกให้สว์โลก เรื่องเลสที่แทรกในภายนาจิตอันอย่างลึกลับนั่นแหละทีนี้เปิดเผยตัวขึ้นมาแล้วเพราะไม่มีที่หลบซ่อนรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสซึ่งเป็นที่หลบซ่อนแต่ก่อนไม่มีและตัดสะพานหมดแล้วก็มาหลบซ่อนอยู่ที่จิตท่านเองถือจิตเป็นที่หลบซ่อนค้นคว้าลงไปที่จิตจนแหลกกระจายไปหมดไม่มีอะไรเหลือเหมือนกับสภาวะธรรมทั่วๆไปที่เคยได้พิจารณาโดยทางปัญญาอันนี้ก็พิจารณาแบบนั้นเหมือนกัน สุดท้ายกิเลสก็แตกกระจายออกจากจิตใจหมดทีนี้เราจะไม่ทราบได้ยังไงว่าตัวไหนเป็นตัวก่อเหตุให้เกิดในภพนั้นภพนี้จะเกิดที่ไหนมัง่งมเกิดที่ไหนบ้างไม่สําคัญสําคัญแต่ตัวนี้เป็นตัวเกิดอย่างแน่ว่าแล้วบัดนี้ได้ทําลายความเกิดซึ่งเป็นเชื้อสําคัญอยูภ่ภายในจิตนี้ออกโดยสิ้นเชิงแล้วไม่มีอันใดที่จะต่อกันต่อไปอีกแล้วนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทราบได้อย่างชัดเจนภายในจิตไม่ว่าที่ว่าโลกหน้ามีไหมหรือไม่มีตัวนี้เองเป็นผู้จองโลกหน้าตัวนี้เองเป็นผู้เคยจองโลกที่ผ่านมาแล้วก็คือตัวนี้เองเป็นตัวที่เคยเกิดเคยตายทำๆซากๆไม่หยุดไม่ถอยจนไม่สามารถจําเรื่องความเกิดความตายความทุกข์ความลําบากของตงน,นในพบน้อยพกใหญ่ได้คือตัวนี้ทีตรงมวล เข้ามาแล้วก็มาอยู่ที่จิตดวงเดียวรวมกันที่นี่ทำลายกันที่นี่พอทำลายกันเสร็จสิ้นลงไปโดยมีเหลือแล้วปัญหาเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องความทุกข์ความลาบากอันเป็นสาเหตุมาจากความเกิดความตายนี่ไม่มีเนี่ยรู้เดยอย่างชัดๆันี้เรื่องว่าโลกหน้ามีไหมมันก็หมดปัญหาโลกที่เคยผ่านมาแล้วก็ละมาแล้วโลกหน้าที่จะไปข้างหน้าก็ตัดสะพานไว้แล้ว,ลวไปไม่ได้ขาดกระเด็นลงไปหมดปัจจุบันก็รู้เท่า ไม่มีอันใดเหลืออยู่ภายในจิตนั่นเลยขึ้นชื่อว่าสมมุติแม้ละเอียดนี่เป็นจิตที่หมดปัญหาแก้ปัญหาของจิตแก้แก้ที่ตรงนี้เมื่อแก้ที่ตรงนี้แล้วไม่มีปัญหาอะไรกับโลกจะกว้างแสนกว้างขนาดไหนกีจักรวาลก็ตามอันนั้นมันเป็นเรื่องอันหนึ่งต่างหากของเขาเรื่องสําคัญที่ทำความกตุกตานแก่ตนอยู่โดยสม่ําเสมอไม่ลดละ จกนกระทั่งปัจจุบันและจะเป็นไปข้างหน้าก็คือเรื่องของจิตตัวมีภัยฝังจมอยู่ภายในตัวเองนี้เท่านั้นเมื่อแก้ภัยอันนี้ออกพิษออกนี้ออกหมดแล้วมันไม่มีอะไรเป็นพิษเป็นภัยเรื่องโลกหนานโลกหลังจะมีหรือไม่มีมันหมดความสนใจที่จะไปคิดเพราะทราบแล้วว่าตัวนี้หมดปัญหาที่จะไปก่อนให้โลกไหนอีกแล้วน เนี่ยการเรียนการแก้ปัญหาตัวเองแก้ลงที่ตรงนี้พระพุทธเจ้าก็แก้ที่ตรงนี้สาวกอราหารันท่านแก้ที่ตรงนี้รู้กันที่ตรงนี้ตัดได้ขาดโดยสิ้นเชิงที่ตรงนี้ได้ประกาศองค์ศรราสดาขึ้นมาว่าเป็นผู้สิ้นแล้วจากทุกหรือเป็นศาสดาเอ,ขอกของโลกก็ประกาศขึ้นมาจากความหมดเรื่องอันนี้เองการเรียนโลกจบก็เรียนจบที่จิตโลกคือหมูส่สาาัตว์สัพภะแปลว่าผู้คล้องคล้องอยู่ที่จิต ตัดขาดกันตรงนี้เรียนรู้กันที่นี่หาวกอรหัตะหันก็เรียนรู้กันที่อย่างเต็มใจหมดปัญหาท่านเหล่านี้เป็นผู้แก้ปัญหาตกอย่างไม่มีสิ่งใดเหลือหรอเลยพวกเราเป็นผู้รับเหมาในกองทุกเป็นผู้รับเหมาในปัญหาแต่ไม่ยอมแก้ปัญหามีแต่กวาดต้อนเข้ามารับอยู่ตลอดเวลาความทุกข์กินเต็มทีที่หัวใจ อะไรๆก็ไม่เท่าเพราะไม่หนักเท่าหัวใจที่แบกกองทุกแบกอยู่ที่หัวใจเพราะเรียนไม่จบแบกบแต่ทุกเพราะความรุ่มความหลงเมื่อวิชาคือความรู้ได้ปรากฏขึ้นแล้วทําลายสิ่งที่เป็นภายนี้ทั้งหมดออกจากจิตใจชื่อว่าเป็นผู้เรียนจบแล้วคธรรมไตรภยพบกามาพบรูปกพรูัพบข้อหมดมันอยู่ที่ใจการมาพบก็คือจิตใจที่ประกอบด้วยสิ่งนั้นรูปภพบ พอรูาภพก็สมมุติถึงนั้นๆอยู่ในสามภพฝังอยู่ภายในจิตใจเมื่อใจได้ถอดถอนสิ่งเหล่านี้นออกหมดก็เป็นอันว่าหมดปัญหานี่แก้ปัญหาแก้ที่ตรงนี้โลกนี้โลก,นโลกหน้าอยู่ที่นี่เป็นผู้ที่จะก้าวไปโลกไหนๆก็คือผู้นี้จะก้าวไปรับทุกข์มากน้อยก็คือผู้นี้คือตัวกคงจักรที่มีอยู่ภายในจิตใจให่มีอยู่ในที่อื่นใด พองพระเจ้าท่านสืสอนลงที่จุดถูกต้องเหมาะสมที่สุดคือใจอันเป็นตัวการสําคัญสิ่งที่กรามาเหล่านี้มีอยู่กับใครถ้ามันมีอยู่กับเราทุกๆุคนนี้แล้วการแก้ถ้าไม่แก้ตรงนี้เราไปแก้ที่ไหนกันเราจําเป็นเราจะต้องไปถามโลกไหนๆผู้ที่จะไปสู่โลกสู่กองฟืนกองไฟก็คือใจตรงนี้ ถ้าไม่แก้ตรงนี้ก็ไม่พ้นที่จะไปโดนกองไฟคือความทุข์ร้อนถ้าแก้ตรงนี้แล้วก็ไม่มีปัญหาออกไฟอยู่ที่ไหนไม่มีปัญหาเมื่อรักษาตัวได้แล้วเนี่ยมันก็มีเท่านั้นนี่เป็นโรคที่หนักมากสาหรับมวลสัตว์โลกทั้งหลายไม่ปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็นมากจะขึ้นตรงนี้ าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วศูนย์ลกหน้ามีไหมนรกมีไว้สวรรค์มีไหมวันนี้ก็ถามว่าน,นรกสวรรค์มีไหมแล้วก็ขี้เกียจจะตอบพระนรจ,จะตอบอะไรพอผู้แบบนรกสวรรค์ก็คือหัวใจก็คือมีอยู่กับทุกคนแล้วจะตอบไปให้เสียไวตังเวลาทําไมแกตัวตัวเหตุที่จะไปนรกไปสวรรค์แก่เหตุหรือบำรุงเหตุ ในทางที่ดีแก้เหตุในทางที่ชั่วเสียควาทุกข์มันก็ไม่มีถ้าแก้ถูกจุดแล้วมันจะผิดไปงไหนเพราะสอคาทําสอนให้แก้ที่ถูกที่จุด,ดไม่มีผิดเนี่ยทำนิยานี้กระทาก็นําผู้ที่ติดความทุกข์ร้อนด้วยอํานาจแห่งความรุ่มหลงด้วยสวอคารามนั้นดีแล้ว แก้ที่ตรงไหนถ้าไม่แก้ที่กิดปัญหาอันใหญ่ตโตก็มีอยู่ที่ปิดนี้เท่านั้นความรู้อันนี้แหละหยาบก็คือความรู้อันนี้ละเอียดก็คือความรู้อันนี้ทำให้คนหยาบทำให้คนละเอียดก็คือความรู้อันนี้เพราะที่ลสเียดเป็นเครื่องหนุนหลังทําให้ละเอียดก็เพราะความดีเป็นเครื่องหนุน ละเอียดไปจนกระทั่งสุดละเอียดแล้วก็สุดสมยุติลมด้วยความพ้นทุกข์ไม่มีเชื่อสิดต่ออีกต่อไปมันก็มีอยู่ปัญหาที่เขาถาม,มนี่แหละการแก้ความขี้เกียจจะแก้วิธีไหนนะถ้าจะเอาความขี้เกียจไปแก้ความขี้เกียจเนี่ยมันก็เหมือนคนนั้นตายนั่น ความขี้เกียจมันอ่อนไปหมดมันเหมือนคนจะตายอยู่แล้วจะเอาความขี้เกียจไปแก้ฮะนอนซะดีนะ่ะมันก็ตายแล้วนะ่ะตายอยู่บนมอนหรือว่างตื่นแล้วก็ไม่ยอมลุกเพราะความขี้เกียจมันเหยียบย่าทํารายมันบังคับไม่ให้ลุกนี่นั่นถ้าเอาความขี้เกียจไปแก้มันก็เป็นอย่างนั้นถ้าเอาความขยันมันเพียงเข้าไปแก้ก็ลุกปุ๊บป,ปั๊บขึ้นมาสู้กันการที่มีการต่อสู้มันก็ต้องมีหวังชนะจนได้ ถ้ายอมหมอบราบไปเลยมันก็มีแต่แพ้ท่าเดียวหรือจะเรียกว่าแพหรืออะไรก็ไม่ทราบก็ไม่มีทางต่อสู้จะว่าแพอย่างไรได้ถ้ามีทางต่อสู้สู้เขามาได้ก็พอจะว่าแพ้คนมีแพ้คนนั้นชนะแต่นี่ฮาทางต่อสู้ไม่ได้เลยไม่มีทางต่อสู้ไม่ต่อสู้เลยสดไม่สนใจต่อสู้เลยยอมราบเอาอย่างเดียวจะว่าไงจะไม่ว่าบอยกลางเงินของกิเลสจะว่าอะไรมันก็บ่อยนั่นแหละ จะเอาอันนี้ไปแก้กิเลสมันก็เป็นเสริมกิเลสใช่ไหมมันเต็มหัวใจแล้วจะเสริมให้มันมากอะไรอีกจะไปไว้ที่ตรงไหนใจก็มีดวงเดียวนอกจากจกแก้มันออกด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความอุตสาห์พยายามโดยทางเหตุทางผลเราคิดรอบแล้วยากลำบากเราก็สู้เหมือนยังถอดหัวน้ําออกจากเท้าของเราเห็บก็ต้องทนถอดถ้าจะเราจะยอมให้มันปักจมอยู่นั้นมันก็จะเน่าแค่ไปหมด ทั้งเท้าแล้วไปไม่ได้เลยเสียจนกระทั่งเท้าไปหมดเพราะฉะนั้นเหตุผลมีอยู่อย่างเดียวว่าต้องถอนมันออกให้ได้เจ็บขนาดไหนต้องยอมถอนต้องทนนี่เหตุผลผู้ก,ก็ต้องยอมรับเมื่อถอนหัวน้ําออกแล้วมันก็หมดพิษชายยางไปมันก็หายไม่มีทางกําเริบต่อไปเหมือนกับที่หัวน้ามังจมอยู่ในนั้นเนี่ยอันนี้ี่เลกก็คือหัวน้ําเราดีๆนี่เอง แล้จะยอม,มันอยู่ตลอดเวลามันก็ฝังจมนั่นแหละเน่าเฟะอยู่ในวัฏฏะทุ่งีาเนี่ยจะว่าไงแล้วเราต้องการหรือว่าเป็นคนเน่าเฟะทำไมต้องการสู้ทีนี่ทำไมต้องการก็สู้เมื่อสู้แล้วต้องมีทางชนะก็ได้ถึงจะแพ้มาขีคขั้งก็ตามมีทางชนะในขั้งหนึ่งกนได้ พอชนะครั้งนี้ต่อไปก็ปนชนะเรื่อยๆแล้วชนะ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 เรื่อยไปเลยจนกระทั่งไม่มีอะไรสามาให้เราต่อสู้มันหมดประตูสู้เราชนะชนะอะไรชนะความขี้เกียจด,ด้วยความขยันต้องก้นจากทุกนี่แหละการแก้ปัญหาเรื่องความเกิดตายมีแก้ที่ดวงใจ มีจุดนี้เท่านั้นเป็นจุดที่ควรแก้ที่จุดเป็นจุดที่เหมาะสมอย่างยิ่งเป็นจุดที่ถูกต้องในการแก้แก้ที่ตรงแก้ที่อื่นไม่ไม่มีทางแต่สาคัญนั้นหมายไปตั้งกับการก็แบกปัญหาปลาเกิดพาตาพาทุกพาลำบากอย่างนั้นแหละบาปทุกนี้ไม่มีบาปบุญนี้ก็เสวยกันอยู่ทุกคนเนี่ยคำว่าบาปก็คือความเศร้าหมองความทุกเนี่ยคำว่าบุญก็คือความสุข ว่าไงมันจะมีอยู่ในหัวใจในกายของคนทุกคนแล้วปฏิเสธกันไปไหนนั่นเป็นชื่อว่าบาบเนะ่ชื่อบุญนีชื่อความสุขนั่นแหละถ้านให้ชื่อว่าบุญความทุกข์นั่นแหละที่ให้ชื่อว่าบาปผลของบาปผลของความชั่วนันก็มีอยู่ด้วยกันแล้วจะไปหาที่ไหนอีกนรกหรือไม่นรก,กก็ตามเธอถ้ามันทุกข์เราอยู่เต็มหัวใจแล้วใครอยากจะมาเกิดนี่มันรู้อยู่อย่อยางนี้จะไป ถามถึงหนึ่งนโลกนะั้นเรกที่ไหนอีกมันเผาที่ที่ไหนมันก็ร้อนเข่นอย่าง,งไฟขี้เราเนี่ยขี้เขาคงไหนขเขากี้เขาสิมันต้องร้อนเหมือนกันหมดแต่ว่านรลกด้วยไม่านาโลกก็ตามใครก็ไม่ต้องการเพราะความทุกข์อันนี้รู้อยู่กับตัวเพียงไฟกี้ก็ยังรู้แล้วแล้วจะไปหานาโกที่ไหนอีกให้ร้อนยิ่งกว่าไฟนี้นะความสุขก็รู้อยู่กับตัวต่หาสวรรค์ที่ไหนให้มันเจอแต่นะเจอความสุข ซึ่งเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมแต่พ่อยังยิ่งความสุขทางใจนับตั้งแต่ความสงบเงย็นใจขึ้นไปเดิมหลักจนกระทั่งตั้งหลักตั้งฐานทองจิตได้แน่นหนามันคงภารกิจใจแน่ใจให้ตัวเองอยิ่งกว่านั้นเอาให้หลุดพ้นไปจะไปถามมาที่ไหนสวรน,นีดิ่านไม่จําเป็นต้องถามเรารู้อยู่กับใจของเราเราเป็นเจ้าของอยู่แล้วเห็นช,าชาัดๆทองกันอยู่แล้วเวลานี้จะไปหาที่ไหนอีกชื่อมที่ไหนเหงา อได้ตัวแล้วก็อยู่กับตัวนี่มีเท่านั้นทองพระพุรเจ้าไม่จะหลอกคนให้หดูนั่นคํำนห้เอาตัวจริงที่ตรงนี้ลารการจะไป็นธรรมย่าไม่สมเสวร